ลูกค้าต่างชาตินะอาละวาดพังร้านค้าเหตุเพราะอะไรต่อราคาแล้วแม่ค้าไม่ลดให้
อืม
พังร้านเขาเสียหายหมดเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สำเพ็งนะคะ
เดี๋ยวต้องห้ามให้ออกจากร้านเลยเนี่ย
ดูสิ อาละวาดใหญ่เลยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ร้าน
โอ้
gift shop ร้านหนึ่งค่ะอยู่ในตลาดสำเพ็งคุณผู้ชมมีชาวต่างชาตินี่สองคนนี้เป็นชายรูปร่างใหญ่เลยนะทำลายสินค้าภายในร้านค่ะเนื่องมาจากสองคนนี้เขาเดินดูของภายในร้าน
ค่ะ
แล้วก็ไปแกะ ไปแกะของออกจากกล่องมาดู
อืม
พอแกะเสร็จปุ๊บก็ไปหาคนขายแล้วบอกว่าเนี่ยแกะแล้วเนี่ยลดให้ได้ไหม
อ้าว
ลดให้สัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม
เออ
จากราคาป้าย
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ไม่ลดให้เขาก็จะไม่ซื้อแต่ของแกะแล้วมันเสียหายไง
อ๋อ
คนขายก็บอกไม่ได้สิก็เมื่อคุณแกะแล้วคุณก็ต้องซื้อตามราคาที่เรากำหนดไว้เท่านั้นก่อนจะเริ่มมีปากเสียงและเสียงดังขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายทำยังไงพังทำลายข้าวของกระจายเลยค่ะหลังเกิดเหตุเจ้าของร้านก็โทรเรียกตำรวจในพื้นที่เลยบอกว่าให้นำตัวต่างชาติสองคนนี้เอาไปเลยนะเห็นเขาบอกว่า police come police come เห็นไหมเออ don't stop police come นะ
Police come นะอื ม Don't go นะอืม
เออ ไปดำเนินคดีตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยค่ะเสียงของชาวเน็ตก็มีคอมเมนต์นะเสียงแตกกันไปบางคนก็บอกว่านี่ไงผลของฟรีวีซ่า
อา
พอฟรีวีซ่าก็มีคนแปลกๆเข้ามาทำลายทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวของประเทศไทย
ค่ะ
อีกทั้งเขาบอกกฎหมายบ้านเราเองเนี่ยก็ยังไม่แข็งแรงพอที่ชาวต่างชาติเนี่ยจะยำเกรงได้นะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็แชร์เหมือนกันเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็เจอเจอชาวต่างชาติที่มีลักษณะเนี้ยบ่อยมากบางทีมาซื้อของนะชอบมาต่อรอง
อืม ค่ะ
ต่อรองในราคาที่เป็นไปไม่ได้อะ
เออ มันเป็นแบบว่าต่อรองแบบต่ำกว่าความเป็นจริง ต่ำกว่าต้นทุน อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ไปคุ้นจากเวลาไปเที่ยวเมืองจีนนะเปล่า
อา
เอาเมืองจีนเขามีเทคนิคแบบนี้นะตั้งไว้ร้อยให้ต่อสี่สิบถ้าต่อไม่ได้ให้เดินออกพอเดินออกเขาจะอ่ะเดี๋ยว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 
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการต่อราคา
เป็นเทคนิคการต่อราคาแต่กับบ้านเราอ่ะของมันไม่ได้แพงอยู่แล้ว
ไม่แพงอยู่แล้ว แล้วนี่ที่สำเพ็งแม่
เราไม่ได้ขายเยอะ
ไม่แพง่เลย
ใช มันเป็นราคาขายส่งด้วยบางทีน่ะ
อืม ใช่ค่ะ
เออเขาบอกบางทีบางบางเคสนะมาเป็นกลุ่ม
ค่ะ
ต่อรองราคาที่เป็นไปไม่ได้สักพัก มายกขโยงมาเดินดูแบบว่าให้คนในร้านสับสนน่ะมาเดินมั่วไปหมดเลยแม่ค้าก็สับสนก็งงๆบางคนฉวยโอกาสขโมยของ
อืม โอ้โฮ
ในร้านเข้าไป
อันนี้หนักเลย
ในช่วงชุลมุนเออหนักเลยแต่ไม่ได้มองด้านเดียวนะคุณผู้ชมต้องยอมรับว่าชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวที่เข้ามาบ้านเราน่ารักน่ารักเยอะมากที่อยาก่
เออ ค่ะ ใช
มาแบบชื่นชมประเทศไทยจริงๆมีเยอะอันนี้ต้องชื่นชมนะแต่คนที่เข้ามาทำความเดือดร้อนก็ต้องแหมเอามา
ค่ะ ใช่แล้ว
แชร์ข่าวกันนิดนึง
แชร์ข่าวกันนะคะ
อืม
อันนี้ก็ต้องฝากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ทางบ้านเมืองก็ต้องคอยดูแลกำชับอย่างใกล้ชิดนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ